ว้ายคือมาดีแท้วะ
ว้ายพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวบ้านน้องสาวค่ะพี่น้อง บ้านน้องสาวมีมีเห็ดเขาฮ้องว่าเห็ดหยังคะเห็ดผึ้งบ่ค่ะอันอันนี่แหละ เห็ดผึ้งนะคะ หลาย โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ my god
ดึงเลย ดึงขึ้นเลย
โอ้ my god หนึ่งดอกงามๆโอ้ my god โอ้ my god งามค่ะ เอามา งามพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆอันแดดแฮง บ่ได้มาเบิง โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ้า มีแต่ดอกงามๆจ้า
ไม่เห็นมันที่ยาวกล้องบ่ถ่ายค่อยลืมอย่าเข้าดึงเด้อ
มีแต่ดอกงามๆจ้ะ อัน
อย่าอย่าเข้าดึงเด้อ
นี่จ้ะ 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 อุ้ย อุ้ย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  ว้าว my god อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้อย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องสะอ่อนเฮ็ด
ลายก็นั่น ลายก็นั่นอีกวะ
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
โอ้ my god ว้าย
พี่น้อง พี่น้อง
เคยเห็นมันนี่ขนาดอยู่นี่ตั้งหลายปีแล้วจักปีแล้ววะนี่ไงคุณออสเนี่ย
ตายตายตายพี่น้อง พี่น้อง
ตกซังมีเฮ็ดอยู่บ้านคน
เห็ดอันแพงๆค่ะนะพี่น้องจ้า
นี่ก็เฮ็ดหอมฮะนะ
เนี่ย
เฮ็ดอะไรวะ
พี่น้องจ้า
ก็ได้วะ อันหญ้าหัดมันเนาะแต่อีต้นมันเนาะ
หญ้าหัดอีต้นเรา พี่น้องจ้าพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ที่ไปเอากะลาลงก่อน
พี่น้องจ้า โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง Orthwanwaan ก็ไปได้เห็ดแล้วพี่น้องจ้า อืม อันนี้ดอกอเจาะ ดอกอเจาะ อุ้ย อุ้ย พี่น้องจ้าพี่น้อง ว้าว อู้ว้าว
มึงสิปัดเดี๋ยว จะค่อยสิบอก มึงสิเก็บเห็ดก่อน โอ้แมงกินมัน เก็บเห็ดบ้านเด้อผู้ใดเคยเห็นบ่ บ่ต้องเข้าป่ายาก ได้กินเห็ดแล้วพวกเขาอ่ะ บ่ต้องไปป่า หญ้านี่ก็หลายโอ้หญ้ากอดเราใต้ต้นเนาะ อยู่ไสเมื่อกี้